สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สมชัยชี้อย่ากดดันตั้งรัฐบาล สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ระวังเผด็จการรัฐสภา แนะก้าวไกลปรับท่าทีปรับมุมมองสว สมชัยเตือนอย่ากดดันตั้งรัฐบาล สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ชี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เสี่ยงเกิดหายนะรอบใหม่ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ ในฐานะประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กมีเนื้อหาว่า อย่ากดดันให้ตั้งรัฐบาล สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง เพราะความหายนะทางการเมืองรอบใหม่จะเกิดขึ้น รัฐบาล สามร้อยสิบ เสียง ฝ่ายค้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบ เสียง เป็นตัวเลขที่เหมาะสม รัฐบาลมีเสถียรภาพมั่นคง และมีแนวนโยบายในทิศทางเดียวกัน ที่จะผลักดันการเปลี่ยนแปลง ฝ่ายค้านมีเสียงพอควรที่จะกำกับตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นายสมชัยกล่าวว่า แต่หากสวเล่นเกมงดออกเสียง แรงกดดันอาจนำไปสู่การหาเสียงในสภาเพิ่ม ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเพราะทั้งพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนาและอื่นๆ ล้วนเพียงรอสัญญาณก็พร้อมจะเข้าร่วมรัฐบาลทันที นายสมชัยระบุต่อว่า รัฐบาล สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไปจึงไม่ใช่เรื่องยาก แต่ผลที่ตามมาอาจกลายเป็นความเสียหายดังนี้ หนึ่ง รัฐบาลจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาด กลายเป็นเผด็จการรัฐสภา ปราศจากการตรวจสอบถ่วงดุล กลายเป็นวิกฤตการณ์การเมืองรอบใหม่ สอง การดำเนินการตามนโยบายของพรรคจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากมีพรรคที่มีอุดมการณ์แตกต่างกันมาก เป็นรัฐบาลผสม และกลายเป็นรัฐบาลแบ่งปันผลประโยชน์ ตามแต่ละกระทรวงที่กำกับ สาม ทางออกในเรื่องนี้ จึงไม่ใช่แค่เรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภายอมลงมติตามเสียงประชาชน แต่เพียงอย่างเดียว แต่พรรคก้าวไกลควรปรับท่าทีและปรับลดนโยบายที่แข็งก้าวในบางเรื่องเพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาเห็นว่าเป็นพรรคที่สุขุม คัมภีรภาพและพอรับได้ สี่ ทางออกนี้คือการประนีประนอม ซึ่งอาจไม่ถูกใจสายฮาร์ดคอร์ที่ปรารถนาการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน แต่หากก้าวไกลยอมรับความเป็นจริงว่า การเมืองและความสำเร็จในการบริหารประเทศคือ การต้องมีจุดรุกจุดถอยในจังหวะที่เหมาะสม สำเร็จช้าบ้างแต่สำเร็จ ย่อมดีกว่าจะดึงดันผลักดันให้สำเร็จ แต่ยากจะสำเร็จ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ